สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันห้า นะคะ Honda CR-V นะคะ คันนี้ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cool box ด้วยนะคะ มีเฉพาะ สองจุดสี่ เท่านั้นนะคะ รถกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ สามหมื่น บาทค่ะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เครื่องยนต์ vtec นะคะ รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ ภายในสีครีมนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสีสันสวยสดใสมากๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ Full Option เลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันห้า ค่ะ ดาวน์ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ